เอาละครับสำหรับมวยมันวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับกูแดงกูเดือนระหว่างกูชูพงษ์บกสของเราไม่ใช่นะครับก็คือติดลักอัศวโยธินนะครับขึ้นฟาดปากกับชูพงษ์บกสของเรานะครับชูพงษ์บกสของเราก็เป็นติดลักของภาคภูมิแจ้งโบนานะครับเอาสำหรับวันนี้ครับที่เวทีมวยสยามอำน้อยของเรามวยคู่นี้มีการได้เสียกันที่มากมายนะครับเอาสำหรับใครที่เป็นอาจารย์หมอทอนะครับที่มีลูกเล่นการพนันหรือว่าเล่นมวยไทยนะครับระวังดีๆนะครับมวยคู่นี้นะครับรับรองว่ามันแน่ครับผู้ภาคโดยอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเก่าเอ็นเก่ากาดของเราครับเอาละครับผมก็เคยพากไปแล้วนะครับงานนี้นะครับเรื่องจริงนะครับ ตอนนี้ผมจะนั่งดูเฉยๆนะครับวันนั้นผมแทงไปที่ทางด้านศิษย์รักอัศวโยธินนะครับ <laughs> รถผู้ใดออกมา วี่เด้คุยกับบักอันคุยกับบักอันใดล่ะ อ๋อ เอาเกี่ยงมันแมน ว่าเขาจะเป็นตำรวจเด้อ แม่นว่าซั่น โทรมาบ่รับสาย ก็ได้ขี่รถตำรวจมา บักเกียงเขา มาอยู่มางานศพบ่ มันมาบ่ บักเกียงมาบ่ มันรู้จักอยู่บ่รู้จักอยู่มา คือเอาหยังวะ บันไดมานำ มาเบิ่งอีหยังนี่ล่ะว่าซั่น เบิ่งบ้านหลังใดว่าซั่น หลังนี้บ่ โอ้ยนั่นตัวนั้นเด็กน้อย บ้านเด็กน้อยครับบักอ้วนๆแหม บ้านบักอ้วนๆนั้นไปเตะบอล ในเรื่องนี้แล้วแม่นเขาเกี่ยงว่า เขาเจ้าบ่มีญาติ เกี่ยงก็บ่มี เนาะ ผู้ใดล่ะพวกกูเข้าใจเยอะสัก นั่นแหละครับ3 ดาวแล้วเนาะ บักเกี่ยงแล้วครับ บักตำรวจเกี่ยงแล้วครับ3 ดาวเด้อนั่น มึงได้สารวัตรหยัง ข่อยได้สารวัตรใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าข่อยคือยังคนเสียเส้นนี่ว่าซั่น ก็อย่าว่าข่อยเป็นตำรวจ <coughs> เห็นมันเหรอเว้ย ชื่อว่าหมอสอบเห็นแล้วเกี่ยงนี่มึงเว้าหน้าตาคือกันนี่ ครับ ก็อย่าไปเราจะตังน่ะ จะตังมันสอบแล้วเดี๋ยวก็เลยจับโทรศัพท์ เอาผู้นั้นมาคุยกับข่อยแล้วลูกพี่ นี่ครับที่ว่าเสียกล้วยขาดนี่ครับ ท้าทายข่อยแต่ว่าข่อยว่าเป็นตำรวจ <laughs> ตำรวจเกี่ยงเนาะ ผู้ใดเห็นหน้าก็จะกลัวเนาะ เข้าใจไหม มันบ่คือ เข้าใจไหมเงิน เอาพ้นสาวมันออกมานะ ตำรวจเกี่ยงแน่ ตำรวจเกี่ยงครับ3 ดาวครับ ของ สารวัตรนี่ครับ แยกได้2 ดาว ครับ บัดที่นี่ได้3 ดาว ได้3 ดาวครับ ครับภูมิกับ ใหญ่มาใส่ ข่อยขวามาตาดโต้นเราเลยอนุมัติ เพิ่งขอไป ขอพญาธรรมนัสเป็นบ่ละ สายของเขาพัฒนา ดูดีๆนะครับมวยคู่นี้ครับ ศิษย์รัก อัศวโยธินนะครับ ดูศิษย์รัก อัศวโยธินดีๆนะครับ ใส่กางเกงในรัดโซ่ขึ้นไปนะครับตัวขาวๆนั่นแหละครับศิษย์รักอัศวโยธิน นี่แหละครับของจริงครับศิษย์รักอัศวโยธินประกอบไปด้วย ร่างกายที่ฟิตเปี้ย ก็คือ นักเตะทีมชาติไทยหน้าตาคล้ายๆกันอะไรลูก
เปิดให้หน่อย
น่าจะเป็นมันละมั้งกูว่า
เปิดให้หน่อย
แม่นั่นตัวมันวะตัวมันนี่ดี เอาตัวมันนี่ดีตัวมันนี่ดีเดี๋ยวพ่อกินได้
แค่นี้ ยาปิดแน่น
ไป
กินข้าว
กินก่อนเลยลูก
สด
ศิษย์รักอัศวโยธินของเราพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋านะครับวันนี้ครับ มวยคู่นี้ครับได้เสียกันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ดูการโอนตังดีนะครับ เพราะว่าอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเราขึ้นฝ่ายแดงครับเต็มๆครับ กับสมองนะครับเป็นการกลับสมองนะครับ กลับสมองจากศิษย์รักอัศวโยธิน ไปอยู่ที่ใครคนหนึ่งตอนที่ต่อยอยู่ที่ เวทีอ้อมน้อยหรือว่าสมุทรสาครของเรานะครับกูไม่รู้ว่าอยู่กับใครนะครับวันนั้น อยู่ที่สนามกีฬานั่นแหละครับมึงไล่เอานะสมองมึงนะศิษย์รักอัศวโยธิน <laughs> อะไรอะไรบางน่ะบ่ได้โกงคนเนาะ เหมือนมึงโกงว่าสักเว้าละ เว้ยเจ้าอย่าเว้าเลยลูกพี่ว่าซั่นมึงอย่ามาตัวกูเกี่ยงว่าซั่น กูเบิ่งแล้วว่าคือตำรวจว่าซั่น <laughs> ทุกข่อยกัน จำได้เด้อไปซอดป่ามันอยู่ดอนเด้อข่อยว่าไปเลยเด้อ เห็นไหมล่ะ อันนี้เด้ เดี๋ยวข่อยไล่สอบสวนอยู่ซั่น โอ้ย มึงอย่ามาสอบสวนโอ้ย มึงให้คนใหม่สอบสวน ไปหาจับไปส่วนกันไปจับไพ่ไปจับถึก ผู้ใดไปเข้าหูไปเข้าหูตำรวจหนองหานแล้วเราจะคน แม่นว่า นั่นแหละแล้วก็สู้ได้ว่าจักไสว่าซั่น ไอ้ซักบอกว่าซั่น บักซักนี่ บักนี่เป็น ผัวอีใหญ่เห็นบ่เราถามแม่นว่าซั่น บักนี่นี่หลานบักเดียดอักษรช่างดีแม่นว่าสู้อย่าไปสู้ซวยที่ว่าซั่น ได้อยู่หนองหานนู่นเนาะ แต่เบ๊ะใส่มันบุเด้อ ถอยไปพ่อใหญ่เดี๋ยวจะมั่วไปไป มวยคู่นี่ซับสมองนี่เนี่ย เพิ่นมากลับสมองไปเป็นของบักศักดิ์อดิศักดิ์น้อยโลบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดตัวเดียวนั่นแหละ ตั้งแต่สูจิบัติมานั่นแหละ ศิษย์รักอัศวโยธินนี่แหละครับเล่นมาเป็นหน่อยๆเด้อ เข้าใจไป เข้าใจไป อันนี้วายไปตามเขาเจ้าซื้อนี่แหละ เบิ่งดีๆเด้อเราบ่ไหวเด้อ โตเล่าโตเล่าเขาจะเป็นนักฟุตบอลเขาจะกูว่าแม่นว่า บ่ใส่บ่ใส่ สีใสใส่อยู่ บักสังทองสีใส มึงอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ .com เด้อบักห่านี่สังทองสีใส .com เด้อ ไล่เบิ่งในแบบวัดบักห่านี่ครับบักห่าก็เล่นคักคือกันทั้งบ้านมันเด้อ เวลาเล่นครับแม่นมัด <laughs> ได้เมียไป ได้แล้วว่าที่กูเบิ้งให้คนในบ้าน มักมันมักสังทองสีใส คดีขาครับครับ ศิษย์รักอัศวโยธินครับสองกาดครับ ดูดีนะครับดูตั้งแต่สูจิบัตรตอนขึ้นต่อยนะครับมวยคู่นี้ครับศิษย์รักอัศวโยธินของเรานะครับ ไม่มีการย้อนเวลากลับนะครับ คืออดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดล้วนๆครับมวยคู่นี้ครับถ่ายทอดสดทาง อาจารย์สามารถของเรานะครับ ชูพงศ์บกสของเราก็เป็นลูกศิษย์ของภาคภูมิแจ้งโพนาคส่วนชูเกียรติหนูฉลุงมึงอย่าเพิ่งกวนตีนกูกูต่อยมวยอยู่บอกเป็ดมึง <laughs> เห็ดแพร่เนี่ยครับ เห็ดแพร่กัน เมียเห็ดแพร่ผัว มีเบิดเหรอครับ อยู่ในโตเดียวครับอดิศักดิ์น้อยลูกบกลามอนเด็กเกอร์มีมัดนักมวยเกือบทุกโตครับ เข้าใจไหมหนังสือมวยฮอด พูดครับเล่มหมดแล้วครับที่พ่อผมเอาไว้ผมครับ เบื้องนี้นะครับศิษย์รักอัศวโยธินครับแต่ว่าเป็นอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดนะครับ สูจิบัตรขึ้นมาได้นะครับทอทหารอดทน ดอกจันนะครับสืบค้นดูได้นะครับมวยตัวนี้ครับ ของแท้ครับอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดตอนนี้ศิษย์รักอัศวโยธินของเราขึ้นต่อยอยู่ที่สมุทรปราการแต่ว่าเซลล์ประสาทเซลล์สมองจะอยู่ที่ สนาม อเนกประสงค์ของรจ.อุดรธานีนะครับดูดีๆนะครับ กูว่าบักเกียงเอาแม่ กูว่าบักวี่เอาแม่เนี่ยแม่ มึงบ่วี่ ลูกพี่อย่าปากนะมึงบ่บักตำรวจวี่ มึงบ่แล้วข่อยท่าตีบ่ต้องผู้ใดก็ได้นะ เข้าใจไป <laughs> บ่ กูว่าบักวี่เอาแม่ข่อยถนัดซ้าย เอาบักฮานี่ <laughs> กูได้ลงเลย <laughs> กูเล่นเผลอเลย ตอนนี้เจ้าเผลอแมนเผลอทั้งในเผลอออกชาสักเผลอ ค่าเบิ่งราคาต่อรองอยู่ สักกำลังตั้งสติดินะครับ หักข้อเลย คุณปลาสักนี่นะนั่งยิ้มไปเปื่อยนะว่ากูเยลลี่แล้วของกูทั้งหมดนั่นแล้วบ่ กรรมการนะครับ ครับ ศิลลักษณะนี่นะครับ เข้าใจไหมมวยกูเนี่ย ต้องซักเข้าไปเต็มสูบแล้วทีนี้ เห็นไหม เห็นไหม ดูดีครับดูหน้าอดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเรานะครับไม่ใช่คนนะครับต้นไม้นะครับ ต้นไม้เป็นต้นไม้สแบงนะครับอยู่ที่นาหนองบัวครับ ที่ว่าขุดเข้าไปแล้วเผาเอายางไม้นั่นแหละครับ ดูดีนะครับดูหน้าเขาดีๆนะครับ นั่นแหละครับ ศิษย์รักของเราเดินหน้าเข้าหานะครับ ศอกกระทุ้งเข้าไป ขวาคอได้หรือเปล่าแทงซ้ายครับชูพงษ์มคสบอกว่ากูจุกบอกคุย <laughs> ตอนนี้ อดิศักดิ์น้อยลูกบกกำลังนั่งภาคอยู่ครับนั่งดูอยู่ครับไม่ใช่กราฟิกนะครับ ไม่ใช่กราฟิกนะครับดูดีนะครับนั่นแหละครับแข้งขวาครับ หมัดซ้ายเดินหน้าเข้าไปหาครับดูดิค้ำแทงครับค้ำแทงครับยังไม่ล็อกคองคอยหรือว่าคีมล็อกครับ เอาละครับอดิศักดิ์น้อยลูกบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาด ค้ำได้นะครับค้ำได้ขึ้นซ้าย ขึ้นซ้ายนะครับเอาละครับล็อกคงคอยแล้วครับล็อกคงคอยเรียบร้อยครับนี่แหละครับล็อกคงคอย ล็อกคงคอยล็อกคงคอย ล็อกคงคอยแล้วครับอดิศักดิ์น้อยขึ้นเข่าซ้าย เอาละครับชูพงษ์บขสเริ่มเหี่ยวแล้วครับ สิทธิ์รักล็อกเอวได้นี่แหละครับเขาเรียกว่าล็อกคงคอย ล็อกคงคอยของเราสิทธิ์รักเดินหน้าเข้าหาครับกาดซ้ายกาดขวาได้หมดครับอดิศักดิ์น้อยลบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดเตะขวา ก้มหน้าเข้าไปเพื่อกันแตกนะครับเพื่อกันแตกหัวแตกก็ช่างแม่มันนะครับอดิศักดิ์น้อยลบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาดขึ้นเข่าซ้าย นี่ครับล็อกคงคอยช้อนใต้ปีกได้ครับเอาละครับกรรมการส่งซิกน้ำเงินชนะแน่ครับตอนนี้ครับดูดีนะครับ เอาละครับ อดิศักดิ์น้อยลบกยิงหมัดฝาค้ำไว้ไม่เป็นไรครับ อดิศักดิ์น้อยลบกเดินทางหักวางแข้งฝาเบาๆ เอาละครับ End round two นี่แหละครับของแท้ครับ ของแท้ครับหมัดซ้ายกลับเป็นหมัดฝา ล่าสุดครับไมโครโฟนครับอดิศักดิ์น้อยลบกขุนเข่าเอ็นเข่าขาด ขยับนิดนึงครับ นี่แหละครับจุดประสาทของเรานี่แหละครับ ถ้าใครโดนเต็มๆรับรองว่ามึงน็อกแน่ มึงน็อกแน่ มึงน็อกแน่นอนกูว่าแล้ว นั่นแหละครับติ๊กกูรู้ นั่นแหละครับนอน กูบอกแล้วหลายมองแล้วหลายคนแล้วจำไว้ถ้าเขาเคียงดัง มึงลองมึงตัวอีพอมันนอกกวยเตะปากวะกะโหลกของคนเฮา เลี่ยนมากคักเนาะ End round two start round three เอาละครับ CPU ขึ้นไปเองครับงานนี้ครับ CPU อดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอวเอ็นเข่าขาดวางแข้งฝาล็อกคงคอยแทงขวาล็อกคงคอยล็อกใต้ปีกแทงซ้ายแทงซ้ายว่าจะหักเหลี่ยมหักไม่ได้แล้วครับเอาละครับมึงยิ้มหาเตียมึงเหลือบักชูพงบักสอบควยเอาละครับศิษย์รักของเรา เอาละครับจะใช้สูตรอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้วครับศิษย์รักเขาเรียกว่าอดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของแท้ครับวาง แทงฝา เอาละครับ ขึ้นไปแล้วครับ CPU ครับอดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอ็นเข่าขาดวางแข้งฝาโยกหลบ ยัดซ้ายวางแข้งฝา เอาละครับศิษย์รักวางแข้งซ้ายกัดได้สองข้างนะครับอดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอ็นเข่าขาดครับวันนั้นขี้เกียจต่อยครับพอดีมีหมาตัวหนึ่งมาถามว่ามึงจะนอนยกไหนครับก็เลยนอนก่อนครับเอาละครับงานนี้ อดิศักดิ์น้อยลูกกอขุนเข่าเอ็นเข่าขาดมึงฟันมาเลยมึงฟันมาเลยมึงฟันมาเลยบักชูพงมึงฟันมาเลย มึงฟันมาเลยมึงดูดีๆล็อกของคอยล็อกของคอยตี ล็อกของคอยตีตีเขย่า เขย่าตี ตี ตีชูพงษ์มันเริ่มหมดแรงแล้วครับชูพงษ์บกสของเราเริ่มหมดแรงลงแล้วนะครับ เอาละครับ CPU ขึ้นไปแล้วครับอดิศักดิ์น้อยลูกกอวางแข้งฝา อดิศักดิ์น้อยวางแข้งซ้ายกินเปล่า2ดอก กินเปล่า2ดอกครับราคาต่อรอง31ครับศิษย์รักอัศวโยธินถึงจะได้นับยกแรกแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ31ครับร้อยละบาทมีครับในเวทีสมุทรปราการของเราวางแข้งซ้ายโดนบังครับอดิศักดิ์น้อยรบกรวางแข้งแทงฝาถีบซ้าย ยิงมาซ้ายเอาละครับล็อกของคอยคีมล็อกนะครับนี่แหละครับของแท้ครับ ไอ้นี่แหละครับ ไอ้ เรียบร้อยครับล็อกของคอยล็อกใต้ปีกช้อนเข้าไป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 ครับช้อนใต้ปีก ตีอย่างนี้แหละครับยก3ครับเริ่มแล้วครับเอาละครับราคาต่อรองไปแล้วครับร้อยละบาทฝนตกในเสื้อก็มีครับอดิศักดิ์น้อยอุปกรณ์ขุนเข่าเอ็นเข่าขาด จำไว้นะครับอาจารย์มอทของเราอย่ามั่วนะครับเวลาเสียเราต้องจ่ายนะครับวางแข้งซ้ายอดิศักดิ์น้อยอุปกรณ์ของเราถอยฉากออกไปเอาละครับ ปาดเข้าหา วางแข้งฝา วางแข้งฝานะครับอดิศักดิ์น้อยอุปกรณ์ขุนเข่าเอ็นเข่าขาดของเรายังไม่กลัวครับเอาละครับยิงหมัดฝา วางแข้งฝายังไม่โดนนะครับเอาละครับ เดี๋ยวนี้ราคาต่อรองเริ่มลดลงมาแล้วครับเพราะว่ารู้แล้วว่าเป็นมวยที่หาราคาครับตอนนี้ครับ <laughs> เหลือเท่าไหร่ครับ50 ต่อ 1ครับมีแน่นอนนะครับ51ครับอยู่ในเวทีครับ51อัดฉีดเข้าไปแล้วครับกรรมการก็ส่งซิกว่าแพ้แน่นอนครับสู้ผมบอกสอนเราบอกนั่นแหละครับของแท้ครับอดิศักดิ์น้อยรบก ย่างสามขุมเข้าไปยกขายกแข้งยกขวาเบาบังเบาถีบฝาเอาละครับร้อยละบาทครับราคาต่อรองเริ่มขึ้นมาแล้วครับใครลอง51ก็เรียบร้อยแล้วครับงานนี้ครับสมุทรปราการของเราเวทีวางแข้งฝากินเปล่า <laughs> เบิ้ง3ยกก่อนนะครับ